เออ ดูสิ ไม่มีอะไรเลยอ่ะเก่าหมดแล้ว
เจ้าสามมานี่
เออเออครับ มีอะไรอ่ะ พี่ใหญ่
ลองดูตรงนี้
อ๋อ ฮะ ไหน ไหน เออ เออเอออืม อืมเออเฮ้ยอ๋อเจอแล้ว อ่ะ นี่ไงอะไรเนี่ยโอ้
เปิดดูสิ
โอ้ ได้ครับนะ มาดูกัน โอ้โห เฮ้อ ร้อยตำลึง
สองคนนั้นคงจะมาเอา
เงินจริงเหรอ เออของจริงเนี่ย
เดี๋ยวพวกนั้นก็คงจะมาถึงแล้วพี่ใหญ่
เงินจริงๆด้วย
มีไอปีศาจ
เอ๊ะ
ฮะ
อะไรนะ ฮะ